ที่เป็นหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะดวงดาวจุนดาในวัย เจ็ดสิบสี่ ดูแลตัวเองยังไง วันนี้มาพร้อมกับ
เจ็ด สี่
เจ็ดสิบสี่ ค่ะลูก
ใช่ อายุเท่าคุณยายฉัน
เจ็ดสิบสี่ย่าง เจ็ดสิบห้า แล้ว
ก็คือ
เจ็ดสิบสี่เต็มแล้ว
เรื่องราวคืออย่างนี้ฉันน่ะฉันน่ะฉันน่ะเสียคุณยาย ตอนนี้ฉันเล่นละครกับป้าดาว
อื
แล้วเหมือนป้าดาวเป็นแบบตัวแทนเอ้ยไม่ได้พูดเดี๋ยวร้องไห้
ม
พูดแล้วจะร้องไห้อย่าพูดไม่เอาไม่เอาไม่เอาขายของขายของวันนี้เราเป็นวันดีๆของเรา
ไม่ได้ไม่ได้ขายของเราจะขายของ
แล้วก็รักเขาเอ็นดูเขาเพราะว่า
ครับ
เด็กดี รักเลยน้อง กตัญญู
ครับ
เป็นเด็กดีอยากให้หนูเจริญเจริญแล้วก็มีแต่คนรักทั่วประเทศเลยค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราอวยพรกันทีหลัง เรามา
โอเคเรามาขายของกันก่อน
เราเราเราจะไม่ซึ้งเดี๋ยวหนู
อ่า
วันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
ซึ้ง
วันนี้
เออตะกร้า
วันนี้มี
มา
พร้อม
อะไรครับ
สองอย่างนะคะ
เออกด
เคล็ดลับความงามของดวงดาวจจินดาในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี จริงๆอ่ะ กินมาโดยตลอดนะคะเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนละกัน
ครับ
ขอกลูต้าก่อน
อ่
อ่าเดี๋ยวชง
นะคะ
ามา
เลย
กลูต้าช่วยอะไร
ครับ
กลูต้าช่วยผิวขอสละอาวสว่างไสวสดใสออร่า
ช่วยอะไรคะ ช่วยผิวกระจ่างใส
นะคะ
อะไรอันนี้
ดูแลเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะ
ใช่ปะ
ดูแลเรื่องผิวหนังอักเสบ
คืออันไหนคะป้าดาว
ตัวนี้นั่นแหละค่ะลูก อันเม็ดนี่แหละค่ะ
ตัวนี้เนาะ
อันนี้คือกลูต้าท่านผู้ชมคะ
อันนี้คอลลาเจน
นี่
เป็นเม็ด
อ่ะกูต้าก่อน
เป็นเม็ดค่ะลูกนั่นน่ะ เป็นเม็ดเป็นเม็ด
อืม
แล้วเม็ดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมปกติอันนี้เราเป็นโปรเขาเรียก
อ๋อ กินง่ายมาก
ลด
เป็นเม็ด
โลกร้อนเป็นเม็ดโปรลดโลกปกติเราจะขายเป็นสามกระปุกกระปุก
อ่า
ครับ
ละยี่สิบแคปซูล
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราลดโลกร้อน เพราะฉะนั้นเรารวมเม็ดเข้าไปอยู่ในกระปุกเดียวเลย
ครับ
แล้วก็บรรจุ หกสิบ เม็ดไป
ครับผม
หกสิบเม็ดกระปุกนี้ได้หกสิบเม็ด
ใช่แล้วเม็ดของเราแคปซูลของเรานะท่านผู้ชมขาเป็นเจลาตินที่สกัดมาจากพืชตัวนี้จริงๆแล้วกินได้เลย
อืม
กินได้เลยคือ สิบสามขวบขึ้นไปคือกินได้เลย
กินง่ายมาก
ครับ
นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์กินไม่ได้นะ คุณแม่ให้นมบุตรสามเดือนไปแล้วกินได้ นอกนั้นกินได้หมดตัวนี้บอกเลย
อ่า
เจมังอิสลามกินได้ เพราะอะไร เพราะตัวนี้สกัดมาจากพืช
อืม
แล้วสกัด
อืม
อืม
เย็นไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้าง กินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไป ตัวนี้ดวงดาวจริยากินมา
เอากล้องใหม่หน่อยได้ไหม
หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วคือความจริง
เสียงเบา เอา
อ๋อ
คือกลูต้าตัวนี้นี่ค่ะท่านผู้ชมคะและมา
มากไป พอดี
ทำไงนะ
วันนี้โปรพิเศษ
แปลโปรเท่าไหร่คะ
ยังไงครับคุณแม่
สองหกเกา
ถ้าแต่ได้เยอะเลย้นะเปลี่ยน จากราคาปกติเท่าไหร่ครับ
สองเก้าเก้า
ปกติสองเก้าเก้าวัน
เก้าเก้า
วันนี้มา
นี้เอาไปที่สองหกเก้า
สองหกเก้านะคะ วันนี้ราคาพิเศษคือลดกว่าลดไปกว่านี้
กินยังคุณบิ๊ก
ย่าย่าก็คงแบบว่าเออไม่ไม่เหลืออะไร
กินแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ทุกคนกดได้เลยจ้
<laughs>
กดเลยค่ะฝากด้วยค่ะเคล็ดลับของดวงดาวจุนดาใครอยากผิวขอสระอาวอ
า
วีวีโซกูต้าแม็ก
นะคะ ใช่อันนี้เป็นสินค้าเป็นเป็นกลูต้านำเข้าจากญี่ปุ่น
นี่นะคะ ทุกคนมันกินง่ายมาก
แล้วก็สกัดเย็น
คือมันเป็นเม็ดเป็นแคปซูลแบบนี้
ไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้างกินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไปเลย
สำหรับ สำหรับคนที่อยากได้ความรวดเร็วเนาะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ชูตัวนี้เลยค่ะท่านผู้ชมขา
กูต้าบูสผิว
สองเดือน สองเดือนนะขอให้กินขั้นต่ำสองแคปซูล
ครับ
สูตรเร่งคือสามแคปซูล
ครับ
แล้วขอเลยว่าขอให้กินต่อเนื่องสองเดือนตอนนี้สั่งไปวันนี้ท่านผู้ชมขา
จะเห็นเลย
สวยรับปีใหม่
อ่า
ถ่ายรูปออกมาโอ้โห่
ใช
โอ้โห
ยิ่งอยู่ทำท่ามกลางแดดหรืออะไรนะ
ครับ
มันจะออร่าจับได้เลยจริงๆค่ะยิ่ง
บอกเลยว่า
อืม
มีแสงส่องเนี่ย
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขาวแล้วป้าดาวก็คือพอเรากินแล้วผิวเราจะลื่นก่อน
พูดพูดขอขอต้องขอสระอาวอ
อ๋อ ขอส
จะบอกว่าชอบชอบป้าดาวมากทุกกด
นี่ TikToker TikToker
ของจริง
ชุมชน
ตัว
นะ
นี่คือ TikToker
จริง
ขอสระอาวอลูก
เขาไลฟ์ทุกวัน
ใช
ขาต้อง
่
นะสว่างสวัยสดใสออร่า
ผิวเราจะลื่นขึ้นก่อนผิวเราลื่น
ถูกขั้นต่ำ สองแคปซูล
ครับ
ครับผม
สูตรเล่นคือสามแคปซูลคือถ้า
แล้วมันก็จะค่อยบูต
อ่า
เป็นย่านะ
ค่ะ
กระปุกแรกเนี่ยย่าสามเลย
อ่า
โดบเขาเรียกไปโดบเขาเรียกไป
อ่า
อ่ากระตุ้นกระตุ้น
boost ก่อน
บูท
boost boost boost
อ่าไป boost แล้วหลังจากนั้นกระปุกที่สองค่อยลดลงเหลือสองแคปซูล
อืม
อืม
สองเดือนโอ้โหปีใหม่
เฮ้ย
สวยรับปีใหม่แล้วที่สำคัญเวลาเราถ่ายรูปอะลูก
ยังไงครับ
มันจะดูดีขึ้นหรือบางคนกลับไปเจอเพื่อนฝูงเจอญาติพี่น้องเจออะไร
อ่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ทุกคนว่าเออไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาทำไมมันเออสว่างสวัยสดใส
ทำไมดูออร่าสว่างไสว
ก็ดูผิวป้าดาวดิเป็นไงออร่าป้าดู
มีออร่าแบบนี้ นี่เจ็ด
จริง
ผิวป้าดาว
สิบสี่
โอ้ย
อ่ะทุกคนดูในกล้อง
แล้วดูเรายี่สิบห้าแล้วเจ็ดสิบสี่
ดูป้าดาวในกล้องออร่าสว่างสว่างมาก
ใช่ ดูผิวป้าดาวดิเจนบอสขิม
อันนี้คือย่าไม่ได้รองพื้นนะ
พี่น้อง เจ็ดสิบ
ครับ
อันนี้คือผิวสดแล้วย่าใช้แป้ง
ใช่
แป้งนะจ๊ะท่านผู้ชมคะ
อืม
แล้วบอก
คือเคยเคยไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะข้าวปั้นดาวนะไลฟ์อยู่ที่บ้านแล้วไม่แต่งหน้าเลยคืออาบน้ำลงมาแล้วมาให้ท่านผู้ชมเห็นผิวจริงๆมาแล้ว
เทน้ำใหม่ให้หน่อย แมงลง
คุณผู้ชมครับคือป้าดาวเนี่ยไม่มีรองพื้นไม่ได้พอกบีบีนี่คือผิว
นะคะ
ใช่
อ่า
ของคุณดวงดาวจริงๆ
แล้วบอกเลยเวลาเล่นละครป้าดาวก็คือผิวนี้เลยนะไม่แต่งไม่ได้แต่งนะเวลาในละคร
ใช่ใช่ อันนี้ต่อด้วยมันเรามีคอลลาเจนมาด้วยเดี๋ยวคอลลาเจนเราต้องใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะลูกเด็กๆขา
ไม่ได้โบกเลยนะ
อ่ามาเด็ก
เดี๋ยวจะใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
มา
อ่ะคอลลา
อ่าชง
เทนี่เทนี่เลย
เจน
เลย
ครับเทนี่เลยครับ
อ่ะกูต้าถ้าใครสนใจกูต้ากดกูต้า
กูต้านะใครสนใจกดเลยสองหกเก้า
สอง สองหกเก้าเป็นแคปซูลกินง่ายมาก
สองหกเก้านะคะฝากด้วยฝากด้วยท่านผู้ชมขา
หกสิบแคปซูลเลยนะ
หกสิบแคปซูลนะโปรโลกร้อนปกติเราจะขายเป็นสามกระปุกแต่วันนี้เรามาแล้วไม่เอาค่ะตอนนี้เราทุกคนต้องช่วยกันลดโลกร้อนเพราะฉะนั้นบรรจุอยู่ในนี้เลยหกสิบแคปซูลและเป็นแคปซูลที่เป็นเจลาตินที่สกัดมาจากพืชเน้น
กินได้จุกจุก
ใส่ไหม
ย้ำ
ใส่เลย
สกัดมา
ๆครับ
กี่ช้อนครับ
จากพืชสกัดเย็น
อย่าเพิ่งจะ
คุณป้า
นี่มานี่มานี่
อ่าเดี๋ยวให้
มาแล้ว มาคอลลา
ย่าเองย่าเอง
เดี๋ยวให้
เจนคอลลาเจน
ท่านผู้ชมคะ
มาของจริงอ่ะ
ป้าดวงดาวทำ
คอลลาเจนตัวนี้นะท่านผู้ชม
ครับผม
อุ้ย
จัดปุ๊บนี่เปิดมาปุ๊บมันจะมีฝา
อ่า
นี่นี่นี่เห็นไหมคะช้อนอยู่ฝากระปุกผู้ชมดึงฝาดึงดึงนี่ดึงช้อนนี่ออกมา
โอ้ ครับ
นี่เอาออกมานี่เลย
อ๋อนางมีฝานางมีช้อนอยู่ในฝาเลย
ถูกอยู่ในนี้เลยแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้
น่ารักจังเหมือนไอศครีมเลยอ่ะ
ปุ๊บอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็ตักเวลาตักนะคะท่านผู้ชมจะบอกให้ว่าเป็นเพียวคอลลาเจน
อ่า ครับผม
อันนี้สกัดเย็นเหมือนกันนะคะเพียวคอลลาเจนนี่วิธีการนี่ท่านผู้ชมขาหนึ่ง
เพียวคุณครูทำ หนึ่ง
สอง
สอง
และสามทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ต้องชง
สาม อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวจะใส่อ่า
เฮ้ย
อ้าวไม่ต้อง
นี่คือสรรพคุณไม่ต้อง
กำลังจะเอามาคน
เดี๋ยว
no not ไม่ต้องแล้วท่านผู้ชมก็พับเก็บได้
อ่า
นี่เห็นไหมคะสำคัญก็คือดูแลมือของเราให้สะอาดให้แห้ง
อื
ทิ้งเอาไว้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะเนี่ยย่าโชว์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาจะใส
ม
แหมถ้าเป็นแก้วนั่นนะ
แล้วก็ทานได้เลย
กินได้เลย
ไม่ผมเคยกินอะไรแบบคือมันต้องมันต้องคนต้องเขย่าอะไรอย่างเงี้ย
no not not ไม่ต้องนี่อันนี้ไม่ต้อง
ใช่ใช่
เฮ้ย
เลยลูกจริงๆคือมัน
แสดงว่าแบรนด์ของป้าดาวก็คืออันนี้ก็คือสะดวกมากอันนี้ก็สะดวก
pure คอลลาเจนแล้วหกหมื่นมิลลิกรัมจริงๆ
อันนี้ก็สะดวก
อืม
หกหมื่นมิลลิกรัมแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างอันนี้คือให้คนเข้าใจเลยไงว่าเอ้ยมันคือ pure คอลลาเจน
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นสารตกค้างกินเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงนิ่วตรงไม่มีเพราะอันนี้คือใสแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเห็นไหมมันค่อยๆละลาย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 ไปเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ตั้งทิ้งเอาไว้แล้วเราก็ดูไปเรื่อยเห็นไหมดูดูการของเขาดูการทำงานของเขาท่านผู้ชม
จริง
โปรยังไงคะคอลลาเจนโปรยังไงคะ
แล้วนางนางลอยขึ้นนางลอยข้างบนอ่ะ
เหมือนกันคอลลาเจนโปรเหมือน เท่าไหร่ละลูก
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ขอพิเศษคุณแม่
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
สองเก้า
จากราคา
เฮ้ย
เก้า
ปกติสองเก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ปกติ
จาก
สามห้าเก้าปกติไม่ใช่ราคานี้เพราะว่ากระปุกหนึ่งเนี่ยคือสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครับ ครับ
อ่า
สองกระปุกคือเท่าไหร่สี่ร้อยเท่าไหร่หาร ถ้าสองร้อยยี่สิบเก้าสองกระปุกมันจะเป็นสี่ร้อยกว่าบาทถูกไหมลูก
ถูกต้องครับสี่ร้อยกว่าบาทกับห้าร้อย
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มาเป็นเท่าไหร่นะสาม
จริงของพ่อแบ่งไงบ้าง
สามอะไรนะ
สองกระปุกเหรอคะ
ใช่ลูก
เลยราคา
สองกระปุก
เร็วๆครับคือต้องพูดอย่างนี้
คนขาย คนขาย
คุณดวงดาวเราทำราคาพิเศษจริงๆเป็นราคาที่ไม่เหมือนที่อื่นขออนุญาตเป็นพิเศษจริงๆสุดๆได้ราคาเท่าไหร่ครับทีมงาน
ราคาไม่ฮะ เป็นสองสองกระปุกใช่ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปรับราคาแป๊บนึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวปรับราคาเดี๋ยวอ่ะหยุดเวลาก่อนนะ
ขอปรับราคา
งั้นเดี๋ยวหยุดเวลา
หยุดเวลา
โอ้
หยุดเวลาให้หน่อย
ยตายแล้ว
ตื่น
ขอ
ครับ
เต้นนะครับ
ขออภัยนะคะสวสูงวัยเป็นคนมาขายแล้วมาคนเดียวด้วยค่ะวันนี้
อุ้ยจริงดิ
แล้วป้าดาวขับรถมาเองคน
ขออภัยก่อน ขับรถมาเองคน
ฮะ
เดียวขับรถมาเองคน
เดียว ขับรถเองขับรถ
อุ้ยน่า
เดียว
เอง
รักมากแข็งแรงมาก
แม่น่ารักมาก
เหลือเท่าไหร่ลูก
บูสช่วยป้าดาวเลยบิ๊กป้าบุญธรรมของ
เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อไฟด้วยนะครับ
สองกระปุกนะ
ฉัน
เออถ้ากดสองกระปุก
พี่นัตตี้ค่ะพี่นัตตี้
ท่านผู้ชมถ้ากดสองกระปุกเหลือ
สองร้อยห้าสิบสี่บาท
สองร้อยห้าสิบสี่บาท
สองร้อยห้าสิบสองกระปุก
นี่ อ่า
ร้อยกว่าบาทเองนะ
จะบอกให้ว่าย่าเนี่ยกินคอลลาเจนมายาวนานเป็นคนที่กินคอลลาเจนคอลลาเจนจะช่วยผิวอิ่มน้ำอิ่มฟูดูแลผิวดูแลผมดูแลเล็บคือจริงๆแล้วพอคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นวัยหนึ่ง
ครับ
ผิวมันจะกัดขาดความชุ่มชื้นแล้วย่าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นผู้ใหญ่อะบางคนหันไปดูคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพอผิวแห้งคัน
ค่ะ
ครับ
แล้วผิวคนอายุเยอะท่านผู้ชมขามันจะบอบบางและแพ้ง่าย
อุ้ยมันใส่แบบ
อะไรนิดอะไรหน่อย
ดูทุกคนดู
มันจะคันท่านผู้ชมกินตัวนี้ไปแล้วตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบ
เธอกิน
ไม่อยากกิน
ให้ใครกินดี
อดนอน
ฉันขอ
อดนอนกินได้เลย
คนละครึ่งได้ไหมคนละครึ่งได้ไหม
กินได้เลยกินได้เลยลูก
เอาคนละครึ่งคนละครึ่งก็ได้
โครงการคนละครึ่ง
อันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อนเห็นไหมคะ
นี่กินได้ละ
ใส
ใส่ละ
ใส่มากในกล้องคือใส่มากเลยครับคุณป้า
ใสอันนี้มันมีเส้นใยอยู่หน่อยๆเห็นไหมลูกมันมีเส้นใยนั่นคือเส้นใยคอลลาเจน
อ่า
แล้วไม่ต้องกลัวสารตกค้างไม่มีท่านผู้ชมค่ะทุกอย่างสกัดเย็นไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีแล้วตัวเนี้ยคอลลาเจนนี่เป็นตัวที่ดวงดาวจวินดากินมาอย่างตลอดยาวนานท่านผู้ชม
เฮ้ยรสชาติกินง่ายมาก
เห็นไหมเห็นไหมโอเคไหมลูกไม่ได้อวยย่านะไม่ต้องอวยนะเรื่องความจริงความจริง
ไม่อวยรสชาติกินง่ายค่ะ
อ่าเห็นไหมคะไม่มีกลิ่นบางคนกลัวว่าจะขาวไม่มีคาวท่านผู้ชมขาไม่มีคาววันนี้มาแล้ว
แบ่งก็ได้จ้ะ กินง่ายปะ
ฝากด้วยฝากอ่า
กินง่ายเลยเหมือน
ไม่มีกลิ่นอะไร
ซีรีส์ไว้ใน
น้ำเหมือนกิน
เลยอ่ะไม่ไม่ขาวนี่
อ้อมใจด้วยนะคะ
น้ำ เท่าไหร่นะคะ
โอเค
สองกระปุกเหลือเท่าไหร่นะ
ขอย้ำอีกทีหนึงครับ สองร้อย
สองร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะ
ถ้ากดสองกระปุกมันจะสองกระปุกมันจะตกถูกสองร้อยห้าสิบสี่บาทต่อกระปุกค่ะแม่
โอ้
เฮ้ย
ลดลงไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นตะกร้าขึ้นตะกร้าตามตะกร้าเลยทุกคน
อ่ะทุกคนตามตะกร้าได้เลยนะทุก
ดูตามตะกร้าเลย
มีทั้ง
คนเร็วๆครับ
ได้เลยนะครับ
กูต้าและคอลลา
ท่านผู้ชมค่ะ
กดได้
เจน
ตามตะกร้าได้เลย
เลยครับ
เพราะว่าอ่ะอันนี้ให้อภัยสวนิดนะ สวเนี่ยจะจำอะไรแม่นรู้ไหมจำบทแม่นแต่อย่า
อ่า สองกระปุกห้าร้อยแปดบาทแม่กดไปเลย
อ๋อสองกระปุกห้าร้อยแปดบาท
อ๋อสองกระปุก
ตกละกระปุกละสอง
ถ้ากดสองกระปุกไหม
สองร้อยห้าสิบสี่บาท
อืม ไม่ปกติมันจะสองร้อยยี่กระปุกหนึ่งสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ อ่าเอาหยิบอันนั้นมันคือกูต้าแล้ว
อ๋อ
กูต้าแล้วถ้ากดสองกระปุกอ่ะ
อ่ะรอเวลารอรอ
อืม
อ่าอันนี้คอลลา
ทำราคาแป๊บหนึ่ง
รอ
เจน
นะคะ
รอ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 เบรกใช่ไหมเบรกยัง
กูต้าสองกระปุกอาจจะได้ราคานั้น
เบรกยัง
ใช่ค่ะ
อ่า
เบรกก่อนอ่ะเบรกโชว์เบรกโชว์เบรกก่อน
ถ้ากดสองกระปุกอ่ะกูต้า
คุณ
คุณคุณสมรักจะมาช่วยดวงดาวไหม
พ่อมาดู
คุณสมรัก
พ่อ
พ่อมาช่วย
ป้าบุญธรรม
ลูกลองดูสิ
ป้าบุญธรรมหนูมา
พ่อเข้ามาหน่อย
ลองดูสิลองดูสิ
คุณแม่คุณแม่ดวงดาว มามาคุณพ่อมามาเออ
และประเด็นคือจะบอกว่าคือเมื่อวานอ่ะเบสถ่ายละครกับป้าดาวใช่ไหมเบสก็เลยแบบว่าเอ้ยชวนป้าดาวมาแล้วคอลลาเจนป้าดาว
ครับ
คุณพ่อตรงนี้คุณพ่อตรงนี้
เหลือน้อยมากอยากให้ทุกคนรีบกดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้
ใช่ไม่
คอลลาเจนเหลือน้อย
ชวนกันแบบ
ไม่เยอะไม่เยอะ
มาก
อืม
คอลลาเจนไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
กดเลยนะครับผม
ป้าดาวเดี๋ยวป้าดาวจะปวดเข่าไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่ปวดปวดได้ยังไงไม่ปวด
เจ็ดสิบ up ก็คือแบบขับรถมาเองคือ
เฮ้ยแล้วการกินคอลลาเจนมันช่วยด้วยใช่
ปัดโท
ระวังพ่อ
ไหมครับ
ถูก
ระวังโดนขา
เกี่ยว
ต้อง
ป้าดาว
กับเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆใช่ไหมครับป้าดาวครับ
ใช่ ดูแลผิวผมเล็บข้อต่อดูแลลูก
แล้วป้าดาว คุกเข่าเลยอะ
อ่าดูแลนะดูแลนะ
ดูแลใช้คำว่าดูแล ดูแลผิวผมเล็บและข้อต่อท่านผู้ชม
ข้อต่อโอ้
ไปไปเข้าไปหน่อย
ที่สำคัญคือผิวเราจะชุ่มชื้นขึ้นอันนี้เรื่องจริง
ครับ
เพราะดวงดาวเป็นคนกินคอลลาเจนมาอย่างยาวนานปกติคอลลาเจนกระปุกหนึ่ง
อ่า
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทมาวันนี้เราจัดเป็นสองกระปุกเลยใช่ไหมคะลูกในตะกร้าสองกระปุก
ครับ สองกระปุก สองกระปุก
สองกระปุกคอลลาเจน
สองกระปุกคอลลาเจน สามร้อยห้า
สามร้อย
อ่
สาม
ห้าสิบ
าสามร้อย
ร้อยห้าสิบเก้า
เก้าโอ้
ห้าสิบอ๋อสองกระปุก
อ่าสองกระปุก
สองกระปุกสามร้อยห้าสิบเก้า
ใช
สามร้อยห้าสิบ่
บาท
จัดไปเลยท่านผู้ชม
เก้าอ่ะให้ทุกคนกด
ใช่ค่ะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะแม่
ถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะแม่ใช่
อ๋อราคา
ตามตามในตะกร้าเลยท่านผู้ชม
บางคนอุ้ยเขาบอกเขาได้
ตะกร้าได้เลย
ขา
เขาได้สาม
ค่ะใครได้ราคาไหนคือราคานั้นเลยนะ
เขาได้สามสองเก้าเขาบอก
อ่าบางคนอาจจะได้
วิแต่บางคนได้สามสองเก้านะ
บางคนอาจจะได้ได้ดีกว่านั้นนะแล้วแต่คนเลยเพราะว่าคุณใน
สามสองเก้า
เหลือสามสองเก้าด้วย
ในคุณ TikTok อ่ะ
ก็คือเคล็ดลับของคุณป้าคือแบบ
เขาจะมีแบบ
แม่ตอนนี้มันลดเหลือสามสอง
นี้คือทานทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
กิน
เก้า
เฮ้ย
อันนี้คือตัว
เหลือ
อันนี้นะท่านผู้ชมใครที่กินเจมังกินไม่ได้วันนี้ย่าไม่กินเนื้อสัตว์ย่าจะไม่กิน
อ
พุธ
ื
พุธพฤหัสไม่กินเนื้อสัตว์เพราะอันนี้
ม
ครับ
มันคือสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวของเราคืออาหารหมดอันนี้อาหารเพราะว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึก
อ่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กินกินเจกินมังกินไม่ได้นะลูกแต่ว่าอิสลามกินได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นสารสกัดจากพืชผักผลไม้
อ๋อ ครับ
ไม่มีไม่มีเนื้อสัตว์อันนั้นเจมังอิสลามกินได้
อืม
สองตัวนี้สกัดเย็นนะคะแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่น
นี่ครับ
ไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่สารเคมีไม่มีสารตกค้างกินได้ทุกวันยาวๆเหมือนกินพืชผักผลไม้ทั่วไปนะคะ
ทานตอนไหนคะ
ทานกินตอนท้องว่างก่อนอาหารสิบห้านาที
ครับ
กินตอนท้องว่างก่อนอาหารสิบห้านาที
นี่
ตัวนี้สารสกัดจากญี่ปุ่นตัวนี้สารสกัดจากเกาหลี
อ่า
โอ้โห
อ๋อกูต้าจากญี่ปุ่น
แต่ว่ามิกกันนะ
โอ้โห
คอลลาเจนจาก
แม่
คุณป้า
เกาหลี
เออ
คือเกาหลีกับญี่ปุ่น
เกาหลีกับญี่ปุ่นตัวนี้ญี่ปุ
อ่
เออ
อ่าตัวนี้ญี่
่น
า
ปุ่น
ตัวนี้เกาหลี
ตัวนี้เกาหลี เกาหลีและญี่ปุ่นนะครับ
ทุกคนขอสี่ล้านหกให้ป้าดาว
อ่าได้
เอ อ
ขอสี่ล้านหกขอสี่ล้านหก
ไหม
ขอสี่ล้านหก
ขอสี่ล้านหกให้ป้าดาวพี่นัตตี้ถ่ายคลิปให้หนูหน่อยค่ะ
ช่วยหน่อยเย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ขอตอนแบบสี่ล้านหก
ขอหน่อยขอหน่อย
โอเค
หกอะไรหกหมื่น
ขอเก้าเก้าเก้าเลยนะ ตอนนี้
ขอเลย
มันมี
เจ็ด
จ๋า
ห้าหกกับ
สอง มา
มีคนซื้อไหมคะมีคนซื้อไหมลูก
อ่ะทุกคนบางคนกดได้ในราคาสาม
โอ้เยอะเลยครับ
โนสี่ล้านหกเลย
ร้อยยี่สิบเก้าครับป้าดาวจากสาม
ได้แน่
จ๋า
ร้อยห้าสิบเก้ามีคนกดได้สามร้อยยี่สิบ
นิดเดียวเอง
มา
เก้า
โอ้โห
แล้วจ้า
แล้วฝากฝากดู
เยี่ยมยอดเลย
ตอนนี้ฮอตไปแปดร้อยแล้วจ้า
โอ
เออฮอตไปขอฮอตเก้าขอ
โอ้ฮอต้เก้าเก้าเก้าอ่ะ
เก้าเก้า
ฮอตเก้า
ขอฮอตเก้า
เก้า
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 แล้วค่
เก้า
เอางี้นะ
เก้า
อ่ะอันนี้คืออะไรบิ๊กบิ๊
ะ
ไม่ต้อง
กสรุปสิบิ๊ก
ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงถึงเจ็ดสิบกว่าแล้วยังขับรถเองมาเองได้
อืม
แล้วดูผิวพรรณก็คือไม่อายเด็กสมัยนี้เลยใช่ครับว่าไม่อายและเราต้องเราเองที่ต้องอายมากกว่า
ใช่
ใช่
แล้วอยู่ข้างกันเนาะเราคือบอกตรงว่า บอกไออีสานเด้อ
แล้วป้าดาวไม่แต่งหน้าด้วยนะเวลาเล่น
ฟังเพื่อนกินฟังเพื่อนเลยเขาอยากกินซุมือ
เวลาเล่นละครก็ไม่แต่งหน้า
ก็คือเป็นได้อย่างนี้เลย
ใช่เล่นละครก็อย่างนี้เลยไปอย่างนี้
ก็คือยอมก็คือ
นี่ทาแป้งนะทาแป้งเฉยๆ
กราบแบบ
แต่อันเนี้ยกินง่ายจริงเป็นแคปซูล
อันนี้ อ่าแคปซูลกิน
ใช
หกได้
ง่า
่
หกสิบแคปซูลเลยนะคะ
ยครับ
ใช่อันนี้ช่วยให้ผิวขอสละอาวรสว่างสวยสดใสออ
กระปุกหนึ่ง
กูตา
ร่าเพราะฉะนั้น
เออเป็นกูต้า
ใครก็ตามใครก็ตาม
กูตาครับ
สำหรับใครที่แบบ
อยากผิวสว่างสวยดูแลผิวตัวเอง
ขี้เกียจชงหรืออะไรใด
ใครดำคล้ำดำกรรมพันธุ์ดำแดดถูกกู
เวดิโซ
ๆอุ้ยแม่
ต้าเลย
วีวิโซ
ขั้นต่ำสองแคปซูล
ครับ
สูตรเร่งสามแคปซูลนะคะกินต่อเนื่องสองเดือนท่านผู้ชมขาสองเดือนสองเดือนสองเดือนดวงดาวกินจริงใช้จริงทุกตัวที่เอามาทั้งกูต้าทั้งคอล
ครับ อืม
คือทานทานตอนท้องว่าง
ลาเจน นะใช่กินตอนท้องว่างก่อนอาหารสิบห้านาทีทั้งตัว
ครับ
คอลลาเจนแล้วก็ทั้งตัวกลูต้าเลยกลูต้าเป็นสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
ครับ
ป้าดาวตอนนี้คอลลาเจนเขาบอกหมด
คอลลาเจนสารสกัดนำเข้าจากเกาหลี อ๋อคอลลาเจน
คอลลาเจนหมดแล้วเห
อ้าว
คอล
หมดเย้
รอคะเย้
ลาเจนหมดแล้วป้า
ไหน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 
คอลลาเจนหมดตอนนี้เหลือกลูต้า
หมดจริง
กูต้ากูต้าช่วยหน่อยท่านผู้ชม
หมดจริงหมดจริงป้า
ตะกร้าหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วกูต้าแล้ว
ขอกูต้าขอกูต้า
ตอนนี้เหลือกลู
ขอกู
ขอกู
ต้า
ต้าให้ป้าดาวหน่อยค่ะ
ต้า กูต้าหน่อยขอกูต้าให้ย่า
มีคนบอกว่า
ไม่ถ้าเกิด
หน่อย
ทดทดเวลาบาดเจ็บ
ของหมดก่อนหกหมื่นหกแสน
นี่
ให้ป้าดาวหน่อย
อ่ะ
ทดเวลาบาดเจ็บ
ถ้า
นี่นี่คุณพ่อมา
ให้ป้าหน่อย
ถ้าของหมดก่อนหกแสนทำไง
คุณพ่อคุณพ่อบอกคุณพ่อบอกบิ๊กหน่อยคุณพ่อคุณ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนนั้นแบบ
ไม่หมดไม่หมด
พ่อช่วยบอกบิ๊กหน่อยว่าทดเวลาบาดเจ็บ
ว่า ทดเวลาบาดเจ็บให้ป้าหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนั้นป้าแบบว่าราคาเท่าไหร่แล้วหันไปถามแอดมินของคุณ
คุณพ่อคุณพ่อบอกบิ๊กหน่อยบอกบิ๊กหน่อยสองนาที
ทดได้ครับเพราะ
ทนได้
ทดได้
กลับไปกลับไปถามแอดมินแอดมินของน้องว่าลูกมัน
ทนได้อยู่แล้ว
เหลือสองหมื่นค่ะ
เท่าไหร่
เหลืออีกสองหมื่นจากสี่ล้านหก
เหลือสองหมื่น ขอสี่ล้านหกให้ป้าดาว
ตอนนี้คอลลาเจนหมดเหรอ
เร็วๆ
คอลลาเจนหมดแล้วค่ะลูก
คอลลาเจนหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยพี่เฟิร์น
งั้นทุกคนค่ะ
ขอกูต้าแล้วขอกูต้า
ช่วยกันกดกูต้าให้แม่ดาว
อันนี้อันนี้หมดใช่ปะ
หมดจริงๆอ่ะ
หน่อย
อันนี้หมด
งั้นงั้นเอา
อันนี้
เลยนะเนี่ย
ลงก่อนงั้นเอาลงก่อนเดี๋ยวลง
หมด อันนี้ขอไว้ได้ไหมคะ
ได้เลยลูกเอาไว้เลยเอาไว้เลย
เห็นแม่ดาวแบบแข็งแรง
แม่เฟิร์น
จริง
มาก
แข็ง
จริง
เคล็ดลับป้าดาวเรารู้แล้ว
แรงมาก
ลูก
ๆใช่
เจ็ดสิบ
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้เลยนะ
อุ้ยพี่น้ำก็มาป้าดาว
พี่น้ำก็แบบพี่น้ำ
เออไม่
ช่วยกันกดหน่อยนะครับ
ลูกจะช่วยให้ให้พ่อคุณแม่
ป้าดาวป้าดาวลูกชาย
ลูกชาย โอ้ย
เลิ
ทุกคนช่วย
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยนะคะช่วย
เอ๊ะ
อ่ะเหลือกูต้าเหลือกูต้า
กันกดหน่อย
อ่ะมา
ครอบครัวเจ็ดสี
นี่เสกคาถาเลย
กูต้าสอง
เออมา
โอ
ร้อยหกสิบ้เก้าบาท
มันเลยกึ๋ย
เอ๊ะหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่สองร้อยหกสิบเก้า
แถมสองหรอ
หนึ่งแถมสองเลยเหรอ
หมายความว่าได้สามกระปุกเหรอฮะ
สามสามกระปุกเนี่ยจะอยู่ในนี้
ฮะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือคือเท่ากับสามกระปุกอยู่ในกระปุก
อ๋อ
อ๋อ
เดียวกัน
อ๋อก็คืออัดมาไว้รวมในกระปุก
อัดมาในไว้ในนี้เลยเพราะว่าอันเนี้ย
ครับผม
เดียว
อันเนี้ยมันคือมันคือจริงๆแล้วเราจะขายแยกกระปุกกระปุกยี่สิบแคปซูลยี่สิบแคปซูลยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
แคปซูลแล้วถ้าเป็นสามกระปุกจะราคาเต็มคือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้มัน
อ่า
แต่มาวันนี้ลดเหลือสองหกเก้า
อ๋อ
ก็คือได้หกสิบหกสิบ
หกสิบ
ได้หกสิบ
แคปซูลโดยที่
หกสิบ
แคปซูลไป
ใช่
ไม่ต้องแยกกระปุก
แคปซูล
เลยโดยไม่ต้องแยกกระปุกอันนี้
ก็คือ
ในราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาท
เราช่วยกัน อ่าอันนี้เขาเรียกโปรลดโลกร้อน
อู้
โอ้ เอ้ยจะสี่ล้าน
แต่
แล้วคนกดได้สองร้อย
หกแล้วหนูขอคลิปหน่อยหนู
เหลือหกที่ไง
สามสิบเก้าครับ
ขอคลิปหนูจะไป
มา
ป้าดาว
ลงลง TikTok กับป้าดาว
เอาล่ะ ตอนนี้เหลือแค่หลักพันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถึง สี่ล้านหกแส
ทุกคนค่ะจะ
พุทธจำเบิดพุทธ
น
สี่ล้านหกแสนแล้วนะคะ
จำเบิด
ทุกคนช่วยกดเลย
ช่วยกดหน่อยแล้วแล้ว
อ่ะอันนี้ชัดแล้ว
ออมลึกกรีกรี
อ่ะ
เอ
กรี
อเอาแล้ว
พอพอ อ่ะนะ
กรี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 
สาวน้อยเกินแก้วป้าดาว
ออมกรีกรีกรี
ย้อนไวมาก
มา
มา
เลย
มา
ขอสี่ล้านหกสี่ล้านหก
สี่ล้านหกอีกแปดพัน
ตอนนั้นเขามีไล่
เหลือกู
บาท
คาถาใช่ไหมไล่คาถาใช่ไหมมา
ต้ากูต้ากดกูต้าเลยกินง่ายมากๆเป็นแคปซูลนะคะใครอยาก boost กินไปเลยวันละสามแคปซูลช่วง
และและ
อืม
เอ
แรก
อ
แล้วหลังจากนั้นค่อยลดเป็นสองค่อยลดเป็นหนึ่ง
แล้วมี ใกล้แล้วใกล้จะหกสี่ล้านหกครับมา
สองขั้นต่ำสองขั้นต่ำสอง
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทจ้า
แล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
นี่นะคะเป็นแบบ
เร็ว
หน่อยช่วยหน่อย
นี้เป็นแบบนี้
ขั้นต่ำสองแคปซูลนะผู้ชมขาสูตรเร่งสามแคปซู
ป้าดาวสู้มาก เจ็บเข่า
ล
เจ็บไหมครับเจ็บหัว
แทน
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เข่าไหมฮะ
ทุกคนเห็นไหม
เนี่ยพอเห็นป้าดาวเป็นอย่างเงี้ยก็เลยอยากเอาเนี้ยไปกินเลย
จะเจ็บได้ไงเธอก็ดูสิกินทุกวัน
ป้าดาวคุกเข่าอ่ะ
ใช่แข็งแรงมาก
ป้าดาวคุกเข่าเลยนะ
ไม่แล้วกินคอลลาเจนมานานมากแล้ว
ๆโอ
คุกเข่าอยู่สิบ
นี่เรื่องจริงนะ
้
นาทีอ่ะ
กินคอลลาเจนมานานมากแล้วจริงๆค่ะ
ครับ
สี่พันอีกสี่พัน
อีกสี่พัน
สี่พัน
อีกสี่พันบาทครับ
อีกสี่พันบาท
อีกเจ็ดพันบาท
โอ้ ยโอ้ย
ทุกคนช่วยป้าดาวกดหน่อยนะคะ
ขับรถมาเองแล้วนะครับ
โอ้มาเลยเกยเกยมาเลยเกยเกย
แล้วเก่งมากขับรถ
ขับรถมาเองแล้วนะ
ขับรถมา
มาเองมาคน
ช่วยกดหน่อย
เอง
เดียวไลฟ์คนเดียว
มาคนเดียว
อีกหนึ่งพันป้า
มาคนเดียว
อีกหนึ่งพันบาท
ดาวเร็วๆ
ว้า
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
และ
ว้ายว้าย
สี่ล้านหก
สี่ล้านหกสี่ล้
ล้านหก
สี่ล้านหก
านหก สี่ล้านหก
สี่ล้านหก
สี่ล้าน
สี่ล้านหก
สี่ล้าน
สี่ล้านหกไปสี่ล้านหกอ่ะสี่ล้านและและตอน
สี่ล้านหก
และ
นี้มาเป็น และ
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 และและ
และและ
สี่ล้านหก
ดีใจมาก ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาคนเดียวด้วย
ขอบคุณนะคะ
มาคนเดียวถือของมาคนเดียว
มาคนเดียวขับรถมาคนเดียว
ดวงแก
แล้วคุกเข่าขายของสิบ
มาคนเดียวอ่ะใช่
ใช่
นาทีอ่ะ
รถมาเองเลย
โกงโกงก็มาคิดหน้า
สุดยอดมาก
สู้มาก
ไลฟ์
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ทุกคนช่วยกันกดกดได้ต่อเนื่อง
มาคนเดียวเพื่อ
ใช่กดสามารถ
ได้นะครับ
จะมาเจอหลาย
กดได้ต่อ
ๆคน
อ๋อ
เออ
ไงครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณที่เปิดัใจให้แบรนด์วีวีได้มีโอกาสดูแลผิวของทุกคน
ขอบคุณนะคร บ โหคนกดเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นกลูต้าฝาก
คนกดเยอะนะคอลลาเจนหมดเลย
แบรนด์วีวีวีเอาไว้ใน
กดเร็วกดเร็ว
คอล
อ้อมใจ
กดตลอด
ลาเจนหมด
ด้วยนะคะ
เลย
เก้าร้อยตอนนี้เก้า
ทุกตะกร้าเลย
ดวงดาวจารุจินดากิน
ร้อยบวกอ่ะเก้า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 อ่ะ
ใช
จริงแล้วก็ใช้จริงนะคะผู้
่
ครับ
ชมค่ะ ใครที่กดยืนยันออเดอร์แล้ว
จะเก้าเก้าเก้าแล้ว
ใช่
ย่ากราบงามๆอย่ายกเลิกออเดอร์นะคะ
โอ้ยคุณย่าน่ารักมาก
ฝากไว้ด้วยในอ้อมใจค่ะ
บอกเลยว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครยกเลิกออเดอร์
เอ่
ใช่
ไม่มีเลย
อ
นี่ความน่ารัก
แน่นมากนะคะ
ขอขอ
แล้วนี่กดต่อเนื่องมาก
ค่ะ ขอรักผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งนะคะ
เออ
คือจริงๆอ่ะมันมีข่าวลือค่ะ
ว่ายังไง
ยังไงคะ
มีข่าวลือว่ามีคนมาแอบเลียบๆมองๆหลานบุญธรรมของดิฉัน
ครับป้า เฮ้อ
ดิฉันก็เลยวันนี้ต้องต้องมานิดนึงนะคะ
ต้องมาดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไง
ต้องต้องมาดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไง
แล้ว
เขา
แต่
พอดูแล้วเป็นยังไงครับ
น่ารัก
แต่จริง ๆ แล้วแอบส่องเขามานานแล้ว
เออ
โอ้ย
เขาน่ารักไหมคะเขาน่ารักไหมวันนี้เขาช่วยป้าดาวขายสุด
เขาน่ารักมากเขาน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
แล้วที่สำคัญคือเขาให้โอกาสไง
ครับผม
อืม นอกจากหลาน
อุ้ยน่ารักจังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวร้องไห้ หนูเล่นเล่น
น่ารักอ่ะ
อย่าร้องไห้
ละครกับ ใช่รักกันมากกับเป็นป้าบุญธรรมเล่นละครด้วยกันอยู่ตอนนี้อย่าลืมฝากละครเลยฝากละคร
เออวันที่สิบเอ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอออ่ะสิบเอ็ดเนี้ยฝากเราครไหมนี่
อ่าสิบ
ตามหารักที่เธอลืม อันนี้หลานย่านะในเรื่องหลานย่าติดตามด้วย
ใช่
วันวันที่เจ็ดเราจะบวงสรวงกันละวันที่สิบ
ใช่
อืม
เอ็ดนะคะ on air ตอนแรกเวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน ฝากไว้ในอ้อมใจด้วย พระเอกคือน้องแจมนะ
ใช
นาง่เอกก็คือน้องเบส แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ท่านที่สำคัญเรื่องนี้ดวงดาวจารุจินดา
ยังไงครับ
ปะทะกับทัศวรรณเสนีวงศ์
เออ
มาดูกันว่าเราจะเป็นเพื่อนรัก
กับ กับประโยกับประโย
จะเป็นเพื่อนรักในละครหรือว่าจะหักเหลี่ยมโหดกันในละค่
ใช
ร
เออรุ่นเดียวกันรุ่น
ฝากติดตามด้วยนะคะรุ่น
ป้าดาวน่ารัก
เดียวกัน
เดียวกัน
มากป้า
สุดยอดมาก
ขอบคุณป้าดาว
ดาว
ครับผมขอบคุณครับ
ด้วยนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับขอบคุณ
มาก
ป้าดาวขับรถดีๆนะ
ครับ
เออโอเคขอบคุณ
ขับเองกลับเองอีก
กลับขับเองอยู่ไปกองถ่ายก็ขับเอง
ไกลไหมฮะ
งามวงวานงามวงวาน
ตลอด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมขับรถให้เอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้อะไรใช่ไหมฮะ
ชอบพี่นะ
ตอนนี้
แต่หน้าแดงเลยนะ
เอาป้าดาวถ่ายรูปถ่ายรูปกับคุณพ่อ
เริ่มแดงแล้วนะฮะ
ไปเร็วถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายรูปพี่น้ำมาค่ะพี่
มาถ่ายรูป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 
เอาอันนี้ไหม
น้ำมาค่ะ
อ่า
ครับ
เอามาถือถือถือวาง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 นี่นี่ขอขอ
อ่ะถือ product ถือ product อุ้ยอบอุ่นมาก
โห น่ารักมากเลย
เห็น ยอดเงินด้วย
โอเค
แล้วส่งให้ป้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
มันคือเหลื่อมๆมันเนี่ยด้วย
ได้ไหมเห็นไหม
อันแรก
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณป้าดวงดาวคร
ับ
ค่ะ เรียกัใช้งานได้ตลอดนะคะ
บขอบคุณพี่น้ำขอบคุณพ่อด้วย
ได้ครับโอ้ยไม่กล้าเรียกนะ
ป้าดาวมาทุกเดือนเลยนะถ้าบิ๊กจัดอีกก็ต้องมาอีก
ขอบคุณนะเอาพี่พี่น้ำจะลาแล้วกลับแล้วนะ
ลาลาลาแล้วครับเดี๋ยวต้องไปขับ